ครับผมผมพามาชมนะตรงนี้ก็ นะชุมชนวัดผมชาว เรียกว่าเรียกว่าชาวดอยครับผมบ้านกามบ้านกามนะ เมื่อเช้านี่ที่เขาพาขึ้นห้วยลงดอยก็เป็นเขาว่าเป็นที่เดียวกันนะผม เพราะอยู่ในชุมชนเดียวกันตัวนี้จะเดินอีกที่หนึ่งนะ ติดถนนใหญ่เมื่อเช้านี่ขึ้นห้วยลงดอยเดินเท้าเข้าไปนะผม เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในไม่รู้มี อะไรยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้ ร่วมแบบร่วมสมัยสมัยใหม่นะผม ชุมชนแถบนี้นะเก่าแบบโบราณจริงๆก็ไม่ค่อยจะมีแล้วผม ครับผมนะพามาชมนะผมพระธาตุเก่าแบบโบราณของกลุ่มชาติพันธุ์นะตรงนี้เรียกว่าพระธาตุบ้านกาม นี่เขาเกิดมาก็หันน่ะเนาะ
เกิดมาผ่าน
กี่ปีนี่โมละร้อยปีแห่งปีพัน
โม
อ๋อครับผมพระธาตุบ้านกามเป็นของกลุ่มเรียกว่า ชาติพันธุ์นะเขาดูแล ดูแลนะตรงนี้ เออ จะดู มืด มีปกมีหมอดเนาะ อ๋อ
หลายกันนาย
อืม ก็พอมืดอึมครึมอึมครึมอ่ะ
ขึ้นน่ะ อันสามหู
อันเก่าๆแต่ก็มีอย่างกับปนไปเชียงใหม่เหลือการจะใหม่มันเนาะ
ไป สิ่งว่าแล้ว ปักเก้าเจ้ามอง
อ๋อ ปัจจุบันพระลานพระลานนี่ก็จะนี่ใหม่มันเนาะ
มัน มันทานแท้จีเนี่ยเป็นสารว่านี่ก็มีลักมันก็มีลัก
อ๋อ
ไป
ก็
มันมีมือผามือมีช่างชิ้นนี่เนาะ
ก็อันก็บ้านเนาะ
มันเอา
อ๋อ
กำหนดไปตัวพระตาโลกพระเจ้ามันเป็นอันองน้อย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 ไม่เสียงขาดชิ
อ่า นั่นเรียกว่าหนึ่งอ่า ตรงนี้ก็ถือว่าเก่าแล้วมั้งแต่ว่าเขาบูรณะมาดูดูเรื่อยๆนะเพราะว่า อยู่ในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์ก็ดูแลนะ มันจะมืดๆนิดหนึ่งตรงนี้ พามาชมนะผม ลายปูนปั้น ลายปูนปั้นนี่ก็น่าจะเป็นศิลปะแบบ ออกเชิงลายเก่านะผม แต่ตรงนี้มันอยู่ในมันมืดๆนะแล้วก็ ดูยากครับผม เพราะสร้างหรือว่าศาลาคุม แคบไปนิดนึงนะ พาไปดูด้านในไว้ก่อน พระธาตุบ้านกาม เมืองเชียงตุง อ๋อ อ่า
ปืนมันมีในนี้ครับ
อ่า
ครับ
อ๋อ พระธาตุ
อ่า นี่มันเตียตัดเตียกสื่อเสียเลยเนี่ย
นะ
อันนี้ก็สื่อลงมาเนี่ย
อันนี้ก็เสือลงมานี่ไง
ครับ
อันนี้อ๋อ
อันนี้เตียกมันสื่อๆนั่นนะ
แต่เสือ
ครับ
มัน
อันนี้เป็นทั้งอันนี้ไม่ อันนี้เป็น
เป็นห้องจัง
อันนี้อันนี้เป็นทั้งมัน
เป็นยัง
สันถามมันว่าว่าเป็น
อ๋อสันถาครับว่า
กินสิ่งคนเท่าของวานมีนี่ละ
สันถา
สันทรากะ
สันถาสัก
เออ
อ๋ออันอัน
ขาดสักนั้นครับ
ขาดสักนี่มีตีนี้
อันอัน อ๋อครับผมพามาชมนะฮะอ่าเรียกว่าพระธาตุเจดีย์ของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าที่เขาดูแลรักษาอันนี้ห้องยังอันนี้เป็นยังเป็นไม้อย่างเนี้ย
อันนั้นบาทครับอันนี้ต่างบาท
ตั้งบาท
ตังบาทเหรออ๋อ
ต่างบาทได้มาต่างบาทนะครับ
ตังบาทเนาะ
ต่างบาทต่างเข้าบาทนะครับ
อ๋อ นี่เขาควายร้าน พระธาตุอันนี้กับพระธาตุมาไกลอันไหนเก่าแก่เหรอ
ม
อ่ะบ่ฮู้นะเฮาก็เกิดมาขิงนั่นเนาะอ๋อ กี่กี่ร้อยกี่แห่งปีเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
วันนั้นพระนี่พระเจ้าองค์น้อยนี่เนี่ยนี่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 
เฮาเกิดมา อ๋อไหนไหนไหน
เตียงปิ๊กทีเนี้ย อันนี้เกิดอีก
เกิดอีกนะเปิ้นมาเคาะไปหมดแล้วเนาะอ๋อ
เออ เออมันเอาไป
โอ้นี่ต่างนั่นต่างก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับผม พระธาตุที่ ออกแนวแบบของกลุ่มชาติพันธุ์เขาดูแลนะตรงนี้วัดบ้านกลางเป็นกลุ่มชนเผ่าชาติพันธุ์
งานตั้งหื้อก็คิดที่ดันสองสู่สอง
คล้ายๆอ๋อ
มันเกะเนาะมันเกะ
มันแก้ไปหมดเนาะ
มันเกะไปหมด
อ๋อ
นี่เนี่ยนะมันมาพระพระพุทธรูป
อ๋อ
มีมี
ดอกไม้เนี่ยเป็นเกะ
นี่นะ
มี
ไป
จอมดอกไม้นั่นมันเป็น
กี่นั่นน่ะดอกอันมันมา
เออ
พระเจ้าเชียงนั่นน่ะ
เนาะ
อันนี้อันนี้มันเป็นมันเป็น
ว่าต่าง
อันนี้
พุทธมันเป็นผ้ามดอันนี้นี่
สมัยใหม่ก็ อันนี้นี่เขาไม่ให้ซ่อมแซมแม่ใหม่เนาะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นสร้าง
อันเหนือนี่เหนือซะหน่อย
อ๋อนี่แล้วเนี่ยสขาดมีแล้วอย่างอันเนี้ย ผีกี่โตอ่ะอันเนาะ
ไหนฮะ อันนี้เขาสร้างใหม่เลยครับ
อันนี้นี่เขาเตะเขาสร้างไว้ในเขาเตรียม
คนมาแม่มาซ่อมแม่แม่ใช่ก็
สร้างเขาตา
ครับ
ศรัทธา
ตอนสามร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยมันกำลังสร้างขึ้น
เอากำลัง
นาง
กำลัง
สร้าง
เหมยนั่นนะนางเหมยที่ไหนอะ
กำลังมาทุบทุบตาตานั่นครับ
อ๋อมา
การกวงมามาตางมาตาง
มา อ่าอ่าอ่ามาเหมือนกับมาซ่อมแม่แม่มันเนาะเดี๋ยวดูดู
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้นี่พา
สันฐานที่มีในนี้ครับ
เออ
มีอะไร
ในใน
นี่เออ
ในคน
พามาชมนะผมพระธาตุ
มีผีมาอ๋อหวานเสียง
บ้านกลางนะอันนี้ก็อยู่ในห้วยในดอยเหมือนกันนะก็เป็นกลุ่มชนเผ่าเขาดูแลนะ
ตูมัน
ตรงนี้ไปไม่ถึงบ้านแงกบ้านแสนคนละที่กันนะผมต้องบอกคนละที่กันแต่ผมมาอีกที่หนึ่งนะ
ขา อาอาภาษาอย่างนี้ อืม
เพราะว่าที่นี่คน
ก็เจอก็สอดเต้อยู่เลย
จะไม่รู้จักนะไม่รู้จักแต่ผม
เราเนาะเปียกไปสี่เส้นเนาะ
พามาดูนะเป็นพระธาตุแบบ
ไปสีก็ที่หมดเนาะ
อืม
ที่
แต่เราคนก็สี่ไม้นี่
เดี๋ยวจะถามเขาว่าเขาเป็นกลุ่มไหนกันนะผม
แต่มันตัวเชียงเหนือนี่มันอ้าว
อืม นี่บาทโอ้บาทแบบโบราณโบราณเปิดฝาครับเนาะ
เหมือน เหมือนในห้าพันปีมันจะมันจะเปิด
เป็นตู้คนกำ
อ๋อ อ๋อนี่บัตร
บาท
หินต้อง
ต่างเขาบาท
บัตรทางเข้าเนาะอ๋อ
อะไรกันนะ
อันนี้โอเคโอเคไอ้เวลากลางว่ามันนี่ก็คนมานอนไปก็มาลุมได้เนาะ
กลางหวานมีคนมานอนกัน
มานอนกัน
หลังหวานมีใครนอน
มีนะ อันนี้ตรงไหนเป็นยังเป็นห้อยปาตา
มาฮู้
บ่ฮู้เฮากับมันเนาะ <laughs> เวลาเปิ้นหือไปเนาะ เออเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของเขานะผมที่เขา
นี่ก็ว่าเอานี่เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นี่
ฮะ
ปัวเงินก่อก็ย่อยซักก็ย่อยเอาใส่ข้องตกตั้งใน
เอาตกตรงไหนอยู่วะอ๋อ พระบาทปาตะนี่เนาะ
เปิ้นมาลงมาตาม
เออพระบาทปาตะ บ้านกลางเนาะบ้านกลางบ้านกลางบ้านกลาง
บ้านกลาง
อ่ะบ้านกลางฮะบ้านกลาง
บ้านกาม
บ้านกามอ่าบ้านกามนะผมเชียงตุงนะผม เดี๋ยวพาไปดูตอนนะไหนๆก็มา อ่า หาจำได้ยากนะผมเพิ่งมาครั้งแรก บ้านกาม ก็ออกแนวโบราณนะครับ ผมอ่าชุมชนบ้านกามบ้านกามนะชุมชนอยู่ในห้วยในดอยหลบลึกนะผมพามาชมอ่าพระบาทปาตะนะผมที่ตะกี้ผมพาเข้าไปชมนะผม ก็เป็นของ อืม <coughs> ออกแนวโบราณ ลึกลึกลับอยู่ในป่าอ่าอ่าวัดหลังนี้อาจจะไม่ดังเท่าอ่าบ้านแงกบ้านแสนนะผมแต่ว่า อ่าถือว่าเป็นชุมชนในดอยในห้วยในดอยนะ ดู ชุมชนบ้านกาม ครับผมชุมชนแถวนี้ก็ อ่าถือว่าเป็นชุมชนชาวดอยนะแต่ไม่รู้ว่าดอยกลุ่มไหนนะผมยังไม่ถามเขานะ อ่าดอยนี้เขาจะมีหลายกลุ่มนะผม อ่าดอยทางเชียงตุงดอยทางเมืองยอง ดอยทางเมืองยาง แล้วก็ <coughs> อ่าดอยแถบนี้กลุ่มชาวดอยก็จะเยอะนะ ก็เรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์นะ อันนี้ตะกี้พาไปชมที่ อ่า วัดเขาบ้านเขาด้วย ขึ้นห้วยตรงดอย อ่าถือยังถือเป็นธรรมชาติอยู่ อันนี้อันนี้เป็นยังเขาเป็นสาระเขาอะ
อันนี้
วิหารหลวงอันนี้
ห้องนอน
เขาเก่าไว้นะเอาวิหารหลวงปุ่นกัน
วิหารทั้งนา
อันนี้ห้องนอน
อันนี้ห้องนอนนะ
เก่าก็
ชื่อชื่อบ้านหยังบ้านหยังวะ
วัดวันกาม
บ้านกามอันเจ้าไปนะเนาะ
เป็นวัด วัดวันกามวัดป่า
วัดป่า
อันนั้นเป็นวัด
อ๋อ
เป็นวัด
อันเจ้าบ้านนี่เขาเขาเขาก็ตีเดียวเนี่ยเนาะ
ที่นี่เหลือ
อ๋อ บ้านกามบ้านกาม อ๋อโบราณดู นะครับมันดินสอบางดินขออยู่
ใส่แล้วอยู่โรงงานการเข้ามาตามนี่
อ๋อ บ้านกามบ้านกาม โอ้หลังคานี่บ่ให้เป็นโบราณงามนี่นะ นี่นะ อันนี้แอนฮะ
แต่ก่อนมันเป็นดิน
เออแต่ก่อนดินขอเนาะ อันนี้กลับปั่นสมัยใหม่พอละถ้าดินขอสมัยเก่านี่มีแล้วนะ มีอันนี้วัดนี่บสดนี่ใหม่ซิงๆเลยเนาะ
บ่สดกำลังแปลง
ฮะกำลังแปลงนะ
กำลังหยาดน้ำปีเดียวนี่ก็
เนี่ย อ๋อบสดขอ
ของปีนี้
อ่า เอาแล้วทุกเจ้าพระปีหลงไปไหนหมด อ๋อครับผมบ้านกามเนี่ย เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูต่อครับผม